วันนี้จะพาไปกินสตรีทฟู้ดกันที่ปั๊มปตทอ่างศิลานะคะ ที่นี่เป็นมากกว่าปั๊มน้ำมันจริงๆ
เดี๋ยว
จะพากันไปอร่อยตั้งแต่เช้าจรดเย็นอยากรู้มาว่ามีร้านอะไรกันบ้างลุย
กินกันตั้งแต่เช้าเลยกับร้านหมูจุก
หมูอร่อยข้าวเหนียวก็นุ่มราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทอิ่มแบบจุกๆ
เหนียวนุ่มมากร้านนี้มาช้าไม่ได้นะมาช้าหมด ดู
เดินเลยเซเว่นไปนะคะ ของอร่อยเยอะมากตอนนี้ได้กลิ่นหอมๆจากร้านอบแป้ง สดใหม่ทำขนมปังกันตั้งแต่เช้ามีหลากหลายและน่ากินมากเลยโถส่วนใครที่จะซื้อของฝากเนี่ยต้องแวะร้านนี้เลยนะคะ กับนานาเปี๊ยะนุ่มแป้งนุ่มไส้แน่นและตัวเปี๊ยะลาวาของเขานะคะ อร่อยมาก
นุ่มมาก
ร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานก็ต้องร้านนี้เลยค่ะ ดูดีตึกน้ำนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟชามนี้เป็นปลาเส้นเย็นตาโฟนะคะ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย แล้วนี่ก็เป็นเมนูใหม่ของเขานะคะ เกี๊ยวตัวโตๆแป้งบางไส้แน่นอร่อยมาก
แต่
ถ้าใครหิวไม่มากนะคะ แวะซื้อลูกชิ้นทอดทานรองท้องก่อนก็ได้
เขาบอกว่ากรอบอร่อยต้องทานร้อนๆเลย อร่อยจริงๆกับร้านนี้นะคะใจแอนลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิงเดินทางมาร้อนๆถ้าอยากได้ความชื่นใจนะคะแวะร้านนี้เลยกับร้านน้ำมะนาวเกล็ดหิมะบายมาลิกนี่แก้วนี้ที่สั่งมานะคะเป็นน้ำผึ้งมะนาวเขาใช้มะนาวแท้และน้ำผึ้งแท้ด้วยนะคะแล้วเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้เลยรับรองความชื่นใจ หอมมะนาวแล้วก็หอมตัวน้ำผึ้งอ่ะแล้วมันเปรี้ยวหวานพอดีเป๊ะเลยอ่ะดีมาก
เต้าหู้เนื้อเด้งๆต้องร้านนี้เลยนะคะ เขาทอดมาแบบกรอบนอกเด้งในกินคู่กับน้ำจิ้มมะขามนะคือที่สุดอร่อย แล้วเขาก็ยังมีน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกที่ทำสดใหม่ทุกวันด้วยนะเธอมีทั้งแบบมีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีน้ำตาล
สำหรับร้านฉ่ำนะคะเขาก็จะมีผลไม้พรีเมียมปอกพร้อมรับประทานเลยนะคะและตอนนี้ก็มีสมูทตี้ปั่นด้วยอย่างแก้วนี้นะคะก็จะเป็นฝรั่งแช่บ๊วยปั่นเดี๋ยวมาชิมก่อน หอมบ๊วยมากเลยเพราะเขาใช้บ๊วยแท้นะจ๊ะร้านนี้ผลไม้แต่ละวันนะคะก็มีให้เลือกเยอะเลยแล้วคือพร้อมปอกพร้อมทานรส
และสำหรับโอชายะเนี่ยก็มีเมนูเครื่องดื่มมาเสิร์ฟหลาย10เมนูเลยนะคะ จะกินเป็นชานมหรือชาผลไม้ก็ได้รับประกันความสดชื่นทุกแก้ว
แก้วใหญ่ๆแบบนี้ราคาเริ่มต้นที่40 บาทเองนะจ๊ะ ขับรถมาร้อนๆนะดื่มปุ๊บนะหาย
สำหรับสาย healthy นะคะ ต้องไม่พลาดเมนูโยเกิร์ตจากโยกุรุโตะเป็นโยเกิร์ตสดปั่นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ไขมันต่ำเลือกระดับความหวานได้ราคาเริ่มต้นที่ 49 บาทเท่านั้น กล้วยทอดแป้งกรอบๆแบบนี้นะคะ มาจากร้านนี้เลยกล้วยทอดอัมพวา
ตอนนี้มี3แบบนะคะก็จะเป็นกล้วยทอดกล้วยอบทอดแล้วก็มันทอดแป้ง กรอบมาก ต้องไม่อมน้ำมันด้วยนะชอบแป้งมากเลยอะแป้งกรอบมากเลยอะกล่องละ40 บาทเท่านั้น
แกซาลาเปาร้านนี้คือเครื่องแน่นมากเวอร์กับร้านซาลาเปาสีสหายนะคะ นอกจากซาลาเปาเนี่ยเขาก็ยังมีขนมจีบแล้วก็บะจ่างด้วย
ลูกใหญ่ไส้เยอะแบบนี้นะคะต้องร้านซาลาเปาสี่สหา
ร้านนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ กับพับ stick คุณต่อยเป็นกะหรี่ปั๊บแบบ stick มีให้เลือกหลากหลายไส้มาก chonchim ชอบกินเป็นไส้ไก่ผัดผงกะหรี่แป้งกรอบไส้ก็อร่อย และถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยฝั่งด้านข้างเซเว่นเนี่ยก็จะมีร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวนะคะ นอกจากบะหมี่แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีอาหารตามสั่งและชามนี้นะคะ เป็นเล้งแซบชามละ 100 บาทแซบสมชื่อ
หอมพริกหอมมะนาวรสชาติสุดยอด
อีกร้านก็จะเป็นร้านข้าวเหนียวพ็อกบ็อกข้าวกล่องหมูทอด หมูทอดของเขาเนี่ยใช้เป็นสันคอหมักมาได้นุ่มๆรสชาติเค็มนิดๆ อร่อยมากกล่องนี้ 50 บาท
นี่ร้านมุมเคฟนะคะ เคฟหน้าแน่น ๆ แบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 39 บาทเท่านั้นเองจ้ะ แป้งเขาก็อร่อยแล้วนะ แล้วมีให้เลือกหน้านะคะ เยอะมาก ร้านนี้เขาจะขายช่วงเย็นนะจ๊ะ
และส่งท้ายความแซ่บด้วยร้านนี้เลย
ตกเย็นนะคะ ถ้าอยากแซ่บๆนะคะ มาที่ร้านนี้ได้เลยนี่ตรงหัวมุมทางออกนะคะ ชื่อร้านยำแซ่บปากอ้าราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้น แต่วันนี้ที่สั่งมานะคะ จะเป็นยำมะม่วงกุ้งสด 80 บาท เขาบอกว่าแซ่บมากแม่ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าแซ่บจริงหรือเปล่า โอ้ยจีจ๋าจีจ๋าแซ่บมากแม่
จุกๆกันไปเลยเกือบ 20 ร้านนี่เป็นส่วนหนึ่งในปั๊มปตทอ่างศิลานะคะ อิ่มอร่อยกันได้เลยตั้งแต่เช้าจรดเย็นหิวตอนไหนก็แวะมากันได้เลย